Ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loaded up bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down.
นะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ นี่วันนี้ผมก็จะมาอ่า แจก อ่าแจก Block Launcher Pro นะครับ นะ อ่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อน ดูตรงไหนวะ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า ตรงนี้ใช่ไหมวะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับนี่ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ ที่ผมมาแจกเพราะมัน เพราะถ้าเวอร์ชันเก่า มันจะไม่ สามารถรองรับ mod แบบ อ่าแบบนี้นะ mod แบบบางอันอะ ง่ายๆเลย <laughs> นะ ย้อนกลับก่อน เราสามารถ ปรับให้มันเป็น พี ซี ได้ครับกดเข้าไปที่รูปประแจ แล้ว Launcher Op Op เอออ่านไม่ออก แล้วก็เลื่อนมาครับนี่หาคำว่านี่ แล้วกดติ๊กเป็น on นะครับ แล้วกดย้อนกลับ มันจะเป็นหน้าจอขาวๆอย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่ง มันจะเป็นเล็กๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรากดไปที่ เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยกดเข้าไป แล้วกดอันสุดท้ายนะฮะ ขอโทษนะครับมีคนมาครับไม่กล้าพูดแรงแป๊บหนึ่งครับขอเงียบไปก่อนสักพักนะครับ ให้ท่านผู้ชม กดไปที่ G U I นะครับ กดไปกดติ๊กเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยนะกดเปิดสุดเลย มันก็จะขยายขึ้นให้เรากด back นี่ครับมันก็ เรื่อง skin นะครับผมเปลี่ยนแล้ว ผมก็ได้เปลี่ยน skin แล้วนะครับ นี่ skin ผม เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยน skin หรอก แค่เปลี่ยนสีผมเฉยๆ แต่ยังไม่เอาลงปกช่องหรือโปรไฟล์ YouTube นะครับยังไม่เอาลงแค่เปลี่ยนเฉยๆ นะครับ คลิปนี้ก็ จบคลิปอ๋อ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ